สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Daniel เหมือนเดิมครับ ทุกคนครับรู้ไหมครับว่าการ setting ค่าแสงใน Coohom เขามีค่าที่เราไม่ต้องปรับ manual มาให้ถูกไหมครับ แต่ว่าเขามีเวอร์ชันอยู่นะครับ อย่างรูปนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน1.0 ใช้แสง Indoor 1.0 เนาะ ทีนี้ถ้าเป็น Indoor 2.0 แสงเขาจะเปลี่ยนไป นะครับ มี Indoor 2.1 นะครับ Indoor 3.0 และตัวใหม่ล่าสุดที่จะสมจริงที่สุดคือ Indoor 3.1 นะครับ เห็นไหมเราสามารถกดดู Info ตรงนี้ได้นะ ใครไม่รู้ Info อยู่ตรงไหนกดที่อัลบั้มแล้วเลือกตรง Information ตรงนี้เขาก็จะขึ้นมานะครับ ว่ารูปนี้เนี่ยเราใช้แสงอะไรนะครับ Render เมื่อไหร่ มีปรับค่าอื่นๆเพิ่มเติมไหมนะครับ อ่ะมาดูวิธีการจัดการเขาครับ เราเข้าไปที่หน้า Render ถูกไหมครับ ปกติ Render เนี่ยก็จะมีหลายอันเนาะ มี Fast มี Realistic มี Equilibrium ของเขาตรงนี้นะครับอ่ะสิ่งที่ Daniel จะทำคือกดไปที่เวอร์ชันตรงนี้ครับ พอกดเขาปั๊บ อ่ะเขาก็จะขึ้นมาครับว่าเราจะเลือกใช้แสงเวอร์ชันไหนนะครับ Daniel แนะนำให้ติ๊กถูกไว้เลยนะครับ ทั้ง 4 แสงเนาะ เพราะว่าแต่ละแสงเขาจะให้ค่า default ไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่นเห็นไหม ตัวนี้ Daniel ไม่ได้ทำเป็น 3.1 นะครับ ก็จะแนะนำให้กด Auto Update ไว้เลยนะครับ Auto Update ไว้เลยเวลามีแสงใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะจัดการใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่แค่ค่าตรงนี้เนาะที่เขามีปรับเพิ่มนะครับ เขายังมีปรับค่าของตัว Real Time ตรงนี้ด้วยนะครับ Real Time เนี่ยของเดิมเนี่ยเรามี Day Time กับ Night Time นะครับ ไม่สามารถใช้ไอตัวที่มันเป็น3 จุด2.1 2.0 ได้ แต่ตอนนี้ 3.0 มาแล้ว เพราะฉะนั้นแสงตรง Real Time Lighting ของเราก็จะสวยขึ้นเช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดดู Daytime เนาะ แล้วเรากดอันนี้มานะครับ ของเดิมเนี่ยที่เราเคยของเดิมตัว default ของตัว Real Time Light นะฮะ ก็จะ เป็นค่าแสงที่ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำตัวนี้เนี่ย มันก็จะให้ค่าที่มีความเสมือนจริงเยอะขึ้นนะครับ เขาก็จะปรับค่าต่างๆนะครับ เห็นไหมแสงเอยอะไรเอยที่เราปรับเข้ามาตรงนี้นะฮะ เราก็จะเห็นความที่ เขามีสะท้อนมีค่า material ที่สมจริงมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองไปดูตัวอื่น ลองไปดูตัวที่เป็นแสงแบบ daylight ธรรมดามั่ง daytime นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้นะครับว่า detail ของการเปลี่ยนแปลงของเขา เดี๋ยวกดออกมาดู เห็นไหมค่าแสงเขาก็จะมีความนวลต่างกัน เห็นไหมความตรงนี้เนาะ ตรงมาจาก material ตัวพวกนี้เองนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงสามารถกดที่เวอร์ชันนะครับเขาก็จะมีอธิบายว่าแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะน้อยในระดับไหนนะครับ ยังไงอย่าลืมอัปเดตแล้วก็ใช้แสงใหม่ให้มันสวยงามนะครับ ภาพ render จะได้สวยขึ้น ยังไงวันนี้อยู่ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ